ในระดับ ที่ทำงานสูงทำงานใหญ่ หรือในระดับกลาง หรือในระดับธรรมดาสามัญ โดยมากไม่ค่อยจะมี ความรู้สึกหวั่นใจ ไปว่าจะเป็นการทำอย่างนั้นเป็นการทำอย่างนี้ พูดได้ดีพูดได้ไปร้อยแปดพันเก้า ทำได้ดีทำไปได้ร้อยแปดพันเก้าคือทำไปได้ไม่ใช่ทำได้ดีแต่ว่าทำไปได้ ทำไปได้ร้อยแปดพันเก้าแล้วคนทั้งหลายก็ชอบกัน ว่าพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ทำเก่งอย่างนั้นทำเก่งอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อพูดไปถึงรายละเอียดแล้วก็จะเห็นทีเดียวว่า ทำไปด้วยอำนาจกิเลส ทำไป ด้วยอำนาจ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามนั่นเอง แม้จะพูดก็พูดไปด้วยอำนาจแห่งกิเลส คือไม่ดีไม่งามนั่นเอง เมื่อเป็นอย่างนั้น คนที่มีความใคร่ครวญคิดนึก ดีๆก็จะเห็นว่าคนนี้พูดอย่างไร้ค่า คนนี้พูดอย่างมีค่า คนนี้ทำอย่างไร้ค่า คนนี้ทำอย่างมีค่า คนที่ดีก็มองออกว่าเป็นอย่างไร ดังนั้น คนที่มีความปรารถนาดีต่อตนเอง ต้องนึกให้ยาวต้องนึกให้กว้าง ไม่ใช่นึกแคบๆนึกแต่เพียงว่าให้เขาถูกใจ ให้เขารู้สึก ว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนสามารถ ต้องนึกว่าที่เขาว่าเก่งที่ว่าเขาว่าสามารถนั้น ดีหรือไม่เหมาะหรือไม่ ควรหรือไม่ต้องพิจารณาถึง เรื่องนี้เป็นสำคัญ ถ้าหากว่าคนทุกคน มีการใช้โอตตัปปะในลักษณะอย่างนี้ ก็อยู่กันด้วยความสบายไม่มีการเหน็บแนมกันไม่มีการว่าร้ายกัน จะมีก็มีแต่การตักเตือนมีแต่การสั่งสอน มีแต่การชี้บอกว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ <coughs> แม้ จะไม่ สมบูรณ์ แต่ก็ไม่เป็นการพูดให้กระทบกระเทือน ชนิดที่ทำให้ เกิดความรู้สึกแก่คน อื่น ว่าเขารู้สึกเจ็บเขารู้สึกแสบ เขารู้สึกกระทบกระเทือน ดังนั้น โอตตัปปะจึงเป็นหลักธรรม ที่ควรจะนำมา ประจำไว้ในใจและเตือนตัวเองไว้เสมอ ว่าให้รู้สึกหวั่นใจ ไว้เรื่อย ว่าเราจะทำพลาดเราจะพูดพลาด ก็คือเราทำไม่ดี เราพูดไม่ดีนั่นเอง เมื่อ พิจารณา แล้วท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ว่า เรามีเรื่องเผลออยู่เสมอ เผลอทั้งในการทำเผลอทั้งในการพูดทำไมเราจึงเผลอ เพราะเรายังเป็นคนธรรมดาสามัญ <coughs> เราจะทำอย่างไรในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็คือต้องใช้โอตตัปปะนี่แหละ ไม่ใช่เรื่องอื่นคือความหวั่นใจอยู่เสมอ ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หิริและโอตตัปปะสองประการนี้แหละ <coughs> เป็นคุณธรรมชั้นสูง ที่จะทำคนอย่างธรรมดาสามัญนี่แหละให้เหมือนกับเป็นเทวดา แต่หมายถึงเทวดาที่ดี เทวดาที่ประเสริฐ คือเทวดานั้นท่านกล่าวว่ามีหิริ มีโอตตัปปะ คนที่เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละแต่ถ้าเป็นคนมีริ ประจำอยู่ในใจ มีโอตตัปปะประจำอยู่ในใจคนนั้นก็เหมือนกับว่าได้ทำชีวิตของตัวเอง เสกชีวิตของตัวเองให้เป็นเทวดาขึ้นมาได้ที่กล่าวมายืดยาวเรื่องโอตตัปปะนี้ก็มีความมุ่งหมายแต่เพียงว่า เราที่อยู่ร่วมกันไม่ว่าในระดับไหนในสังคม เราต้องใช้โอตตัปปะเป็นเครื่องยับยั้ง เราต้องใช้หิริเป็นเครื่องยับยั้ง การกระทำและการพูดของเรา และเมื่อเรายับยั้งได้ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีค่า ตอนที่เรายังหนุ่มๆเราพูดกันได้ ตอนที่เรายังมีกำลังเราพูดกันได้เราทำกันได้โดยไม่คำนึงถึงอะไร แต่เมื่อเราแก่ไปแล้วพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้ว ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้ว เราก็จะรู้สึกทันทีว่าที่ทำไปเมื่อหนุ่มๆนั้น ทำให้ชีวิตของเราไม่มีค่า พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องหิริและโอตตัปปะไว้ก็เพื่อให้คนทั้งหลาย ได้ใช้เป็นหลักประคับประคองชีวิตของตนเองให้มีค่านั่นเอง หลักธรรมสองอย่าง คือขันติและโสรัจจะ ท่านกล่าวว่าเป็นธรรมะที่ทำให้เกิดความงาม ชีวิต ของคนทุกคน ต้องการให้มีค่า เมื่อ กล่าวถึงความมีค่าของชีวิตแล้วก็กล่าวได้ว่า ความงามนั่นเองในในความหมายหนึ่ง ดังนั้นจึงได้นำเอา ธรรมะสองประการมากล่าวไว้ในที่นี้ด้วย ตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ท่านได้ประมวลความไว้ <coughs> ว่าขันติและโสรัจจะสองประการนั้น เป็นธรรมะที่ทำให้งาม ทำอะไรให้งามก็คือทำคนให้งามนั่นเอง คนที่งามก็คือคนมีค่าหรือคนดีนั่นเอง จึงจะขอกล่าวถึงขันติรวมๆไปกับบุคคล คนที่มีขันติ ตามความหมาย ของผู้ที่สนใจในทางศาสนาก็รู้เข้าใจกันทันทีว่า ได้แก่คนที่มีน้ำอดน้ำทน จะทำอะไรก็ทำอย่างมีน้ำอดน้ำทน ไม่เป็นคนทำผีผาม ไม่เป็นคนทำวู่วาม ไม่เป็นไม่เป็นคนทำตามใจตัวเอง ไม่เป็นคนที่คิดแล้วก็ทำ ขันติ จึงเป็นหลักธรรมที่สำคัญประการหนึ่ง ที่ทางพระศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า ไม่ว่าจะเป็นคนในระดับไหน ต้องมีขันติ จึงจะเป็นคนที่ สามารถทำให้ชีวิตมีค่า เป็นคนดีได้ ดังธรรมภาษิตที่ได้ยินกันอยู่เสมอว่า ขันติทีรัสสะลังกาโร ขันติเป็นอลังการของท่านผู้เป็นปราชญ์ คนที่เรายกย่องนับถือว่าคนนี้เป็นนักปราชญ์ คนนี้เป็นคนทรงภูมิความรู้ ทางศาสนาสอนว่าให้ดูที่ขันติธรรม ถ้ามีขันติธรรมมาก คนนั้นก็กล่าวได้ว่ามีภูมิ แห่งความเป็นนักปราชญ์แห่งความเป็นบัณฑิต ถ้าขันติน้อย ภูมิแห่งความเป็นนักปราชญ์ภูมิแห่งความเป็นบัณฑิตก็น้อยลงไปตาม เป็นธรรมดา ดังนั้น ผู้ที่จะ ทำตนให้เป็นนักปราชญ์ ผู้ที่จะทำตน ให้เป็น คนรู้ ตามหลักศาสนาก็ต้องสร้างขันติ <coughs> ให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนเองอยู่เป็นประจำ ขันตินั้นเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่า มีความหมายอย่างไร และมีเนื้อธรรมะเป็นอย่างไร ที่กล่าวนี้จะกล่าวรวมๆเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นง่ายๆว่าคนที่มีขันตินั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าขันตินั้นเป็นหลักธรรมที่เกิดขึ้นที่ใจ จะรู้ว่าเป็นขันติ ก็เมื่อคนที่มีขันตินั้น ได้แสดงออกมา ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเวลาที่มีการกระทบกับอารมณ์ จะเป็นอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความรักก็ตาม จะเป็นอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความเกลียดความโกรธก็ตาม ถ้ามีขันติอยู่ในใจแล้ว ก็จะทำให้บุคคลที่กระทบอารมณ์นั้นๆอยู่ในลักษณะปกติ ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าบางคนนี่เราเห็นเลยทีเดียวว่าเป็นคนอยากได้ เป็นคนขี้ได้เป็นคนที่ชอบได้เป็นคนที่มักมากเป็นคนที่ละโมบ เห็นอะไรอยากได้ไปหมด ไม่ว่าของใครไม่ว่าจะเป็นผิดไม่ว่าจะผิดศีลผิดธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเสียชื่อเสียงเกียรติยศ ก็ ทำได้ทั้งนั้นขอให้ได้อย่างเดียวเท่านั้น และถือว่าได้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่ใน เรื่องของวัตถุอย่างเดียวแม้แต่ไม่ใช่เป็นวัตถุเช่นชื่อเสียงก็ดี หรือว่าเกียรติยศก็ดี ไม่ได้คำนึงถึงขอแต่เพียงให้ได้ว่าเป็นคนมีชื่อเสียง ไม่นึกลงไปให้ลึกว่าที่เราได้รับชื่อเสียงนี้ได้มาถูกต้องหรือเปล่า ที่ได้เราได้รับเกียรตินี้ได้ถูกต้องหรือเปล่า หรือว่า <coughs> ได้มาโดยไม่ ถูกต้อง หรือได้มาโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงอะไร เมื่อพูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายผู้ฟังก็ยอมเห็นทันทีว่าบางคนนี่ไม่ได้คำนึงถึงอะไรเลย อยากจะได้ชื่อเสียงแต่ว่าไปทำลายชื่อเสียงของคนอื่นเพื่อให้คนอื่นเขาเสียและตัวเองก็จะดี อย่างที่บางบางคนก็ด่าคนอื่นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตำหนิคนอื่นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ยกตัวหรอกว่า ฉันเนี่ยเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ที่พูดไปนั้นเป็นการทำลายคนอื่นเพื่อให้เขาได้เห็นว่าตนเป็นคนดี ขันติไม่มี ด่าคนอื่นเขาได้ว่าคนอื่นเขาได้ตำหนิติเตียนคนอื่นเขาได้นานาประการ แต่ที่กล่าวนี้ไม่ได้หมายถึงการสั่งสอนการแนะนำการอบรม หมายถึงเป็นการว่ากล่าวการตำหนิติเตียน ด้วยจิตไม่ปรารถนาดี จิตปรารถนาร้ายคือใจไม่ดีใจปรารถนาร้าย อยากให้ตัวเองเด่นอยากให้ตัวเองดีได้เกียรติได้รับยกย่องแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไปว่าคนอื่นเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้เสียหายอะไรก็ว่าให้เขาเสียหาย ว่าให้เขาไม่ดีแล้วตนเองก็จะได้เป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์มีศรีอย่างนี้ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองอะไรแต่ว่า ก็ เป็นชื่อเสียงที่ ตนได้มาด้วย การด้วยด้วยทางไม่เหมาะสม เป็นที่เห็นกันอยู่โดยทั่วไป ถ้าพูดถึงเรื่องวัตถุสิ่งของอีกเป็นเงินเป็นทองอะไรก็ตามเถอะ บางคนก็ไม่ได้คำนึงถึงอะไร เช่นคน มีโอกาสที่จะได้เสมอเสมอกัน สองสามคนสองสามราย แต่ว่าต้องการที่จะเอามาให้ได้คนเดียวก็ไม่ได้คำนึงถึงใครละ ต้องว่าต้องหาทางที่จะ ให้คนอื่นเขาไม่ได้แล้วก็ให้ตัวเองได้ อย่างนี้เป็นที่ปรากฏโดยทั่วไปเมื่อพูดแล้วผู้ฟังก็นึกไปได้เองว่าเป็นอย่างไร บางคนนั่นเห็นได้ชัดเลย เหมือนอย่างที่พูดกันว่านี่อิจฉาตาร้อนเป็นคนที่ริษยาเป็นคนน่าอิจฉา เป็นคนริษยาอิจฉานั่นก็เพราะอะไรเพราะไม่มีขันตินั่นเอง ก็ต้องอิจฉาตาร้อนเขาอยากจะได้คนเดียวไม่อยากให้คนอื่นได้ด้วย ได้ร้อยได้ช่างได้หมื่นได้พันก็อยากได้คนเดียว แทนที่จะได้นึกว่าคนอื่นจะได้บ้าง แม้แต่ของอ่าแม้แต่ของธรรมดา การกินการอยู่นี่นะบางทีก็อยากจะกินแต่คนเดียว พระพุทธเจ้าท่านสอนว่ากินคนเดียวไม่มีความสุขก็สอนไว้ สอนไว้หลายหลายอย่างในเรื่องธรรมดาสามัญนี่แหละ แต่ก็ยังมีปรากฏให้เห็นกันอยู่เสมอว่าบางคน นั่นแม้แต่กินก็อยากจะกินแต่เพียงคนเดียวไม่อยากให้คนอื่นได้กินด้วย เพราะอะไรก็เพราะเป็นคนไม่มีขันติ ไม่มีลักษณะที่มีเครื่องประดับของนักปราชญ์เป็นคนดี อย่างถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นกันอย่างชนิดที่ไม่ เหมาะไม่สมแต่ว่าถ้ายกตัวอย่างแล้วเห็นได้ง่าย คนที่ปรารถนาอย่างนั้นคนที่ทำอย่างนั้นได้ก็เหมือนสิงสาราสัตว์ไม่แตกต่างอะไรกัน สิงสาราสัตว์ไม่ว่าชนิดไหนพอเห็นอะไรที่จะได้กินแล้ว มีสิงสาราสัตว์พวกเดียวกันเข้ามาจะกินบ้างก็กัดกันตกลงก็เลยไม่ได้กินเลือดโทรมซะก่อน แล้วก็แตกกันไปจนกระทั่งของที่จะกินนั่นก็หายไปเสียแล้ว ท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่เสมอสิงสาราสัตว์ในลักษณะนี้ คนทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนั่นแหละเป็นมนุษย์ เป็นคน แต่ว่ามีการกระทำเหมือนกับสิงสาราสัตว์เหล่านั้นไม่แตกต่างอะไรกัน เพราะอะไรเพราะไม่มีขันติไม่มีความอดทนคืออดทนสักหน่อยว่าเราแบ่งให้เขาบ้างเราได้บ้างก็ดีแล้วต่างคนต่างช่วยกันได้ ได้กันคนละนิดคนละหน่อยเป็นเรื่องดีมองไปไม่เห็น อย่างนี้ เรียกว่าด้วยอำนาจ แห่งความโลภโลภไปไม่ว่าอะไร โลภจนกระทั่งว่า ไม่คำนึงถึงชีวิตชีวาของตนเองบางทีเธอก็ถึงกับเป็นอันตรายแก่ชีวิตเพราะอยากได้อย่างเดียว เรื่องอยากได้อย่างไรเรื่องของความโกรธก็เช่นเดียวกันเมื่อความโกรธขึ้นเกิดขึ้นแล้ว ก็ ไม่ได้คิดไม่ได้ยับยั้ง ถ้าจะยับยั้งก็ต้องมีขันติยับยั้งไม่ให้ความโกรธมันเกิดขึ้นมา พอโกรธแล้วจะด่าอะไรก็จะด่ายังไงก็ด่าได้จะทำอย่างไรก็ทำได้ทำได้ทุกอย่างเพราะอำนาจของความโกรธ โดยไม่นึกถึงชีวิตของตัวเอง ไม่ได้นึกถึงชีวิตของคนอื่น ว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อน และ เราเองก็จะเดือดร้อนมองไปไม่เห็น พระพุทธเจ้า จึงตรัสว่าเมื่อโทสะความโกรธเกิดขึ้นแล้วความมืดบอดก็จะเกิดขึ้นมาทันที คนดีๆนี่แหละแต่กลายเป็นคนมืดคนบอดเสียแล้ว ตามธรรมดาตามธรรมดาคนทุกคนก็มีตาสำหรับมองเห็นอะไรต่ออะไร แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อโทสะความโกรธเกิดขึ้นแล้ว ตาทั้งสองข้างนั้นบอดเดินไปได้แต่เหมือนกับคนบอดเสียแล้ว ทีนี้จะทำอย่างไรไม่ให้เป็นอย่างนั้นก็ใช้ขันติคือความอดทนนี่แหละ เข้ามาช่วยหักห้ามเสีย ว่าอย่าถึงอย่างนั้นเลยให้ลดลงไปสักหน่อย อย่าถึงกับว่าจะต้องตีรันฟันแทงกัน อย่าถึงกับด่าทอกันโดยคำที่ไม่เหมาะไม่สมกายกรรมวจีกรรมสำหรับใช้ในทางที่ถูกต้องอย่าใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องเลย เอาขันตินี่แหละเข้ามาช่วย ข่มข่มไว้ ที่จริง หลักธรรมที่จะคอยประคับประคองโลภะก็ดีโทสะก็ดีมีธรรมะที่เป็นคู่กันอยู่คือธรรมะฝ่ายดีไปปราบโลภะธรรมะฝ่ายดีไปปราบโทสะพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ทั้งในระดับธรรมดาทั้งในระดับสูงเช่นพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าให้เจริญเมตตาธรรมเป็นพรหมวิหารให้เจริญกรุณาธรรมเป็นเมตตาพรหมวิหาร นั่นเป็นการตัดรากตัดโคนอย่างหนึ่ง แต่ว่าที่พูดในที่นี้ยกเอาขันติขึ้นมา ว่าแม้เราจะเป็นคนธรรมดาสามัญเป็นคนที่โกรธได้เป็นคนที่เกลียดได้ แต่ว่าเราต้องรู้จักใช้ขันติคือความอดทนเข้าไว้ อย่าโกรธถึงกับน่าเกลียด เราเป็นมนุษย์เราเป็นคนธรรมดานี่แหละ เราเพียงแต่ว่าอย่าทำให้น่าเกลียดเราก็เป็นมนุษย์ ที่น่ารักเป็นมนุษย์ที่น่าเอ็นดู ถ้าหากว่าเราเราโกรธจนน่าเกลียด เราโลภจนน่าเกลียด มันก็ไม่น่ารักไม่น่าเอ็นดู แล้วก็กลายเป็น ภัยแก่คนอื่นกลายเป็นภัยแก่ตนเองท่านทั้งหลายก็ทราบกันอยู่ดีแล้ว นักปราชญ์ที่เขายกย่องกันว่าดีนักก็เพราะมีเรื่องนี้แหละ คือไม่โกรธจนกระทั่งน่าเกลียด ไม่โลภจนกระทั่งน่าเกลียด ก็เรียกว่าเป็นนักปราชญ์ได้ นักปราชญ์สูงสุดก็คือคนไม่มีกิเลส แต่ว่านักปราชญ์อย่างธรรมดาสามัญอย่างที่เราเราเดินดินกันอยู่ทุกวันนี้แหละ ถ้าหากว่าเราจะเป็นนักปราชญ์ก็ เพียงแต่ว่า เราไม่โกรธจนกระทั่งน่าเกลียด เราไม่โลภจนกระทั่งน่าเกลียดแล้วทำอย่างไรจึงจะไม่โลภอย่างน่าเกลียดไม่โกรธอย่างน่าเกลียดก็คือใช้ขันตินี่แหละเวลาโทสะมันเกิดขึ้นก็คอยห้ามห้ามเขาไว้คอยข่มข่มเขาไว้ เวลาโลภะความอยากได้เกิดขึ้นเราก็คอยข่มข่มห้ามห้ามเขาไว้นึกอย่างธรรมดานี่แหละไม่ต้องนึกสูงส่งอะไรมากมายนักอย่างนี้แหละเรียกว่าขันติ และเมื่อมีขันติอย่างนี้ได้แล้วเมื่อไปเห็นอะไรเข้าเราก็ จะมีขันตินี่แหละคอย ห้ามคอยป้องคอยกันไว้ไม่ให้เราทำ ไม่ให้เราพูดจนกระทั่งเพลี่ยงพล้ำในลักษณะที่ไม่เป็นนักปราชญ์ไม่เป็นมนุษย์มนา กลายเป็นสิงสาราสัตว์ไป ขันติธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นธรรม เป็นธรรมะที่ทำให้เกิดความงามก็เพราะเหตุนี้แหละ และพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่าเมื่อมีขันติแล้วก็จะมีความสุขมีสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ทั้งแก่ชีวิตของคนอื่นทั้งแก่ชีวิตของตนเอง เบื้องแรกก็เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของตนเองเป็นความสุขแก่ตนเองต่อไปก็เป็นความเกื้อกูลแก่ชีวิตของผู้อื่น และเป็นความสุขของผู้อื่นด้วย ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้ชัดว่า ถ้าคนไหนไม่มีความโลภ จนเกินกว่าเหตุไม่มีความโกรธจนเกินกว่าเหตุ ก็จะเป็นเหตุเกื้อกูลแก่ตนเองและเกื้อกูลแก่ผู้อื่น จะเป็นเหตุให้เกิดความสุขแก่ตนเองและเป็นความสุขแก่ผู้อื่นโดยอาศัยขันตินั่นแหละเป็นหลัก ข้อนี้ก็เป็นข้อที่เห็นได้ง่ายๆ คนไหนที่ไม่มีน้ำอดน้ำทนเลย ทำอะไรแล้วตัวเองก็ไม่มีความสุขคนอื่นก็พลอยไม่มีความสุขอย่างน้อยๆเห็นเข้าแล้วก็เกิดความไม่สบายใจ คนที่ไม่มีขันติ คือคนไม่มีขันติทำอะไรแล้วขวางขวางไปหมด แล้วจะไปเป็นประโยชน์เกื้อกูลได้ยังไงความสุขก็ไม่เกิดประโยชน์เกื้อกูลก็ไม่เกิด ไม่เกิดทั้งแก่ตนเองไม่เกิดทั้งแก่ผู้อื่น ดังนั้น เราทั้งหลายต้องการที่จะอยู่กันอย่างมีความสุขต้องการที่จะอยู่กันอย่างคนที่มีความเกื้อกูลเราจึงต้องใช้หลักธรรมข้อนี้แหละ คือรู้จักข่มใจข่มใจไว้บ้าง ไม่ต้องคิดให้มากมายยาวความออกไป สอนสอนตนอยู่เสมอว่า ให้มีน้ำอดน้ำทนไว้บ้างอดทนไว้บ้างอย่าเอาแต่ใจตัวเองรู้จัก เอาใจเขามาใส่ใจเรารู้จักเอาใจเราไปใส่ใจเขาไม่เอาแต่อารมณ์ นึกง่ายๆอย่างนี้แหละเตือนเตือนตนเองอยู่เสมอเตือนเตือนตนเองทั้งในเวลาที่อยู่ธรรมดาคนเดียวเตือนตนเองทั้งในเวลาที่อยู่ในสังคม ยิ่งอยู่ในสังคมยิ่งมีความสำคัญ สังคมทั้งหลายที่งดงามนะเพราะอะไรเพราะทุกคนมีขันติคือน้ำอดน้ำทนเราจึงยืนกันอยู่ได้เราจึงนั่งกันอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำอดน้ำทนอย่างเดียวแล้วยืนก็จะต้องมีปัญหากันนั่งก็จะต้องมีปัญหากันเอารัดเอาเปรียบกัน จะติจะเตะจะเตะจะเตะจะถีบกันทีเดียว แต่ว่าเพราะมีขันติคือน้ำอดน้ำทนนี่แหละ เราจึงนั่งกันอยู่ได้เราจึงยืนกันอยู่ได้เราจึงอยู่กันได้ด้วยความเกื้อกูล อยู่กันได้ด้วยความสุขกายสุขใจ ที่พูดมานี้เป็นเรื่องของขันติที่จะทำให้ชีวิตของทุกคนมีค่า และเวลาสำหรับการบรรยายในวันนี้ได้สิ้นสุดลงจึงขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านฟังทุกท่าน